สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับ chaisiam ในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง เราอยู่ในเนื้อเรื่องของเว่ยกัวหรือว่าวุยก๊กนะครับ เฉาเชาหรือว่าโจโฉ ยกทัพไปฉางอัน เพื่ออารักขาฮ่องเต้กลับมาที่ฐานทัพของโจโฉที่สุยชางหรือว่าฮูโตได้สำเร็จ ในเมื่อฮูโตเป็นฐานที่มั่นที่ดี ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะย้ายเมืองหลวงจากลั่วหยางหรือว่าลกเอียงมาที่ฮูโตเลย การปกครองโดยมีฮ่องเต้เป็นประมุขนั้นทำให้ประชาชนเลื่อมใสศรัทธา อำนาจของฮ่องเต้ทำให้กองทัพของโจโฉแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มากพอๆกับการได้ทหารดีๆมากมาย การกระทำของโจโฉนี้ได้เลื่องลือไปถึงหูของขุนพลน้อยใหญ่ทั่วทั้งแผ่นดิน ในปีต่อมาโจโฉตัดสินใจบุกลงใต้บ้าง โจโฉแต่งทัพเคลื่อนพลไปตีหวานเฉิงหรือว่าเมืองอ้วนเซีย ที่จิงโจวหรือเกงจิ๋วซึ่งมีจางซิ่วหรือว่าเตียวซิ่วคอยรักษาเมืองอยู่ แล้วก็ จิงโจวหรือว่าเกงจิ๋วตอนนี้ถูกปกครองโดยหลิวเปี่ยวหรือว่าเล่าเปียวอยู่นั่นเอง เตียวซิ่วกลัวตายเลยส่งหนังสือแจ้งขอยอมแพ้ต่อกองทัพอันยิ่งใหญ่ของโจโฉ โดยเตียวซิ่วได้จัดเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับโจโฉอยู่ในเมืองอ้วนเซียเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยอมง่ายๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะตั้งใจเยาะเย้ยหรือว่ามีแผนการอะไรอยู่หรือเปล่า ก็ไม่รู้แหละยังไงซะโจโฉก็ตัดสินใจมุ่งหน้าต่อไป ที่นี่นะครับเมืองหวานเฉิงหรือว่าอ้วนเซียเนี่ยมันจะไปพ้องกับอีกชื่อเมืองนึงก็คือฝานเฉิงหรือว่าอ้วนเซียเหมือนกัน ภาษาไทยนะครับจะใช้คำว่าอ้วนเซียทั้งสองเมืองเลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่เมืองเดียวกันนะ โอเคครับเราได้ตัวละครมาทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับในหวานเฉิงจือจ้านหรือว่าการต่อสู้ที่เมืองอ้วนเซียนะครับ เป็นอ้วนเซียที่มีผู้รักษาเมืองคือจางซิ่วหรือว่าเตียวซิ่วนั่นเองนะครับ เขายอมแพ้กับเราโดยดีเลยนะครับซึ่งเราจะได้ตัวละครมาทั้งหมด2ตัวด้วยกันก็คือ เฉาเชาหรือว่าตัวโจโฉเอง แล้วก็เตียนเว่ยหรือว่าเตียนอุยนะครับ เราได้มาทั้งหมด2ตัว เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นเป็นเตียนอุยละกัน เรายังไม่ได้เห็นเขาเลยเนาะ โอเคครับเลเวล18ครับใช้อาวุธได้2ดาวตามที่เราตกลงกัน อาวุธที่เขาถนัดก็จะเป็น Axe หรือว่าขวานนั่นเอง เป็นอันนี้ละกันนะครับ โมรัสครับการโจมตีของเราทำให้ความเร็วการโจมตีของศัตรูลดลงแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย Thorns เมื่อเราได้รับความเสียหายครับจะสะท้อนส่วนหนึ่งไปหาศัตรู Fury การโจมตีท่าไม้ตายของเราจะกลายเป็น True Muso หรือว่าท่าไม้ตายขั้นสุดยอดเสมอนะครับไม่ต้องรอเลือดน้อย Recovery ครับการโจมตีของเราจะช่วยฟื้นพลังชีวิตส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้าย Triumph เมื่อเราสังหารศัตรูได้นะครับก็จะฟื้น Rage Gauge ให้เราส่วนหนึ่งนะครับเอาเป็นอันนี้เป็นตี้นะครับ เป็นตี้ส่วนอีกอาวุธหนึ่งก็จะเป็นเหรินนะครับก็เดี๋ยวดูอาวุธแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นฝ่ายแบบ ประเภท Whirlwind เนาะ อาวุธอีกอันหนึงเป็นอะไรดี เป็นดาบใหญ่ๆเลยไหม มีทั้งขวานทั้งดาบนะครับ จัดไปทั้งขวานทั้งดาบ ก็เป็นเหรินนะครับ ก็โอเค Triumph เหมือนกันก็เมื่อสังหารศัตรูสำเร็จก็ฟื้น Rage Gauge นะครับ Flurry การโจมตีของเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราโจมตีนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือ combo สูงขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ Greed ก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่ป้องกันอยู่ก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับ ก็จะได้เงินพูดผิดได้เงินเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สนเรื่องเงินเท่าไหร่เพราะว่าดู total gold ดิ เพียบ <laughs> เราเล่นปลดล็อกมาเยอะแล้วนะครับ ก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น ส่วนถ้า skill ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ก็เป็น Type Whirlwind หรือว่าเป็นประเภทที่ว่าสายแท้งอะไรประมาณนี้เตียนอุยนะครับ ก็จะเป็นทหารเอกของโจโฉเช่นกัน มีพละกำลังมากแล้วก็มีฝีมือมากเลย ในที่นี้คือเขาติดตามโจโฉเข้ามาเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นองครักษ์นะครับ เป็นบอดี้การ์ดให้โจโฉนั่นเอง โอเคครับ เขาก็จะคอยระวังภัยให้กับโจโฉเนาะ ทีนี้เข้าไปดูกันเลย
There are none who can stop me in battle.
ไม่มีใครมาหยุดยั้งข้าได้หรอกนะ
Well, Master Cao Cao,
เอาล่ะท่านโจโฉ
I hope this banquet,
ข้าหวังว่า งานเลี้ยงนี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าข้ายอมแพ้
a symbol of my unconditional surrender, is to your liking.
แบบไม่มีเงื่อนไขอะนะ
This will not do.
โอ้ แย่ แล้วสุราหมดแล้วเนี่ย
We have run out of wine. I'll have more brought to you immediately.
เอาละ เดี๋ยวข้าจะรีบไปเติมมาให้ นะ
Please enjoy yourselves.
ก็ขอให้ท่านสนุกกับงานเลี้ยงต่อไปได้เลย
This
เฮ้ย
is what you wanted, right?
นี่มันเป็นไปตามแผนใช่ไหมท่านกาเซียง
It will do, I suppose.
มันได้ผลแน่นะ
Well then,
เอาละ
it's time for us to join the party.
ก็ได้เวลาที่พวกเราจะเข้าไปร่วมงานเลี้ยงนี้แล้ว
My lord!
เฮ้ย นายท่าน
Huh. As I expected,
อย่างที่คิดไว้เลย
some contrived little ploy.
ต้องวางอุบายโง่ๆแบบนี้ไว้แน่
My life is in your hands,
เจ้าช่วยพาข้าหนีไปทีสิ
Dian Wei.
เตียนอุย
Leave it to me!
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ โอ เคครับหน่อยแน่ไอ้พวก
Curse them and their trickery.
นี้มันวางแผนชั้น
I'll protect you no matter what, my lord.
ต่ำแบบนี้ได้ไงล่ะ ข้าจะปกป้องนายท่านโจโฉไว้นะ
Very well.
ครับ
We must get out of here.
โอเคชีวิตข้าต้องให้เจ้าช่วย
My life is in your hands, Dian Wei.
โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อธิบายก่อน เดี๋ยวดูแป๊บนึง escape โอเคครับให้หนี โอเค ภารกิจนี้จริงๆ ต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง พอดีว่าถ้าเกิดว่าเราดูพวกวรรณกรรมอะไรพวกนี้ที่อิงตามประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับโจโฉบุกเข้ามาที่อ้วนเซียตรงนี้สำเร็จ แล้วก็เหมือนกับว่าจางซิ่วหรือว่าเตียวซิ่วเนี่ยยอมแพ้นะครับ แต่เผอิญว่า เพราะว่าแบบเหมือนกับว่าจางซิ่วหรือว่าเตียวซิ่วเนี่ย ซึ่งในแมปนี้ยังไม่โผล่มานะครับ เขามีทหารน้อยกว่าอยู่แล้ว โจโฉยกทัพใหญ่มายังไงก็สู้ไม่ได้ เจียสหรือว่ากาเซียงตัวม่วงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เข้าไปร่วมงานเลี้ยงอ่ะที่ว่าเป็นคนวางแผนอ่ะเขาก็เลยบอกว่าในเมื่อเมืองเรามีคนน้อยกว่าเราก็แกล้งยอมแพ้ไปก่อน ยอมแพ้ไปก่อนแต่ว่าเราไม่ได้จะยอมจริงๆนะครับก็มีวางแผนตลบหลังซึ่งมันเผอิญกับตอนที่ถ้าเกิดดูในวรรณกรรมนะครับวรรณกรรมนะครับก็จะมีตอนที่ โจโฉไปหลงนางคนหนึ่งชื่อโจซื่อหรือว่าเจ้าซือนะครับเป็น อาสะใภ้หรือว่าเป็นภรรยาของคุณอาของเตียวซิ่วคนนี้นะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเกิดว่าโจโฉ ทำแบบนี้มันก็รู้สึกว่าเป็นการหยามขี้หน้าครอบครัวเขาใช่ไหมก็เลยแบบ ระเบิดพลังออกมาด้วยความโมโหนะครับโอเค เราดูท่าก่อน ดูท่าของเตียนเวยหรือว่าเตียนอุยนะครับ องครักษ์พิทักษ์โจโฉนะครับ โจมตีเบา4หนัก2เอ้ยมันต้องเป็นหนัก2ก่อนหนัก2จะระเบิดพลังออกมานะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งนะแล้วก็ โจมตีเบา4หนัก2ก็จะเป็นโมดาวก็คือไถทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเรา <laughs> โมเหมือนกับถ้าเป็น lawn mower คือเครื่องตัดหญ้าอันนี้ก็แบบจะไถหมดเลยเปล่า จัดไปครับ เออเหอ เดี๋ยวลองก่อน เบา2ไอ้หนัก 2 ก่อนปึ๊บโอ้
I cannot say I care much for their hospitality.
โหนี่บวกพลังขึ้นมาสูงๆเลยนะครับแล้วก็เบา4 1 2 3 เดี๋ยวนะ
I do not think they plan on letting us go.
อ๋อโจโฉบอกว่ามันคงไม่ปล่อยพวกเราหนีไปได้นะ ครับ
I'm going to have your head!
1 2 3 4ชึบ
Dian Wei,
เดี๋ยวดูก่อนนะ
you have come to aid me in my troubles.
นี่คือการไถมันเหรอ โอเคครับเราบูสต์พลังได้ด้วยการใช้หนัก2แบบนี้ แล้วก็โอ้โห หมดอย่างนี้หมดครับอย่างนี้ไม่เหลือ สังเกตพลังชีวิตผมนะครับมันจะไม่เต็มเพราะว่า อันนี้คือค่ายของโจโฉแล้วก็ เตียวซิ่วบุกมาตอนกลางคืนครับแล้วก็สั่งเผาเมืองเลยเผาค่ายเลยนะครับทำให้เรา นั่นแหละเลือดลดนะครับ ในเกมนี้คือเหมือนกับเราเสียเปรียบนั่นเอง โอเคครับประตูเปิดแล้วเราบุกออกไป
Dian Wei, over here.
ทางนี้เตียนอุยโอเคครับเราจะพาท่านโจโฉหนีออกไป นี่แน่ ไม่มีใครมาหยุดยั้งข้าได้แน่นอน
Who's next in line?
เอาละ มีใครหน้าไหนกล้าเข้ามาอีกล่ะนะครับเตียนอุยเรา เด็ดอยู่แล้ว
Well done, Dian Wei.
เยี่ยมมากเตียนอุย
Deed worthy of the legends of old.
เจ้าสร้างชื่อเสียง ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกชื่อเจ้าไว้ โอเคครับจัดไป โอเค ไปครับ โอ้มีอาบาเลสด้วยเครื่องยิงธนู
Arbalists.
อะไรเนี่ยเจ้าเตียวซิ่วมันจะไม่ปล่อยให้พวกเราหนีเลยใช่ไหม
Zhang Xiu really does not want to let us get away.
นะครับคือถ้าเกิดตามแผนก็คือเตียวซิ่วหวังเอาตายเลยนะครับเอาตายเลยไม่ให้โจโฉหนีได้ เราเป็น บอดี้การ์ดเหมือนบอดี้การ์ดเลยเป็นมือขวาของโจโฉเลย เราก็จะช่วยให้ท่านโจโฉหนีไปให้ได้นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่โจโฉจะต้องรอด ท่านโจโฉของเรา โอเค จัดไปโอเคม้าเราอยู่ไหนล่ะโอเคครับเราจะตัดไอ้อาบาเลสก่อน นะครับเพื่อให้หนีได้ง่ายๆ เฮ้ยเดี๋ยวมีแม่ทัพมี commander อยู่ โอเคอาวุธไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเป็นอาวุธธรรมดานะครับดูเหมือนอาวุธที่2ที่เราเลือกมาก็จะเป็นอาวุธ เดียวกันกับที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ โอ้โหรู้สึกจะช้านะ ช้ามาก นี่แน่ช้าแต่มีพลัง จัดไปครับ พาโจโฉหนีต่อ ออกไปข้างนอกเจออะไรอีกเนี่ย นั่น ดูเหมือนจะเจอ
What's all this now?
อาวุธ
Oh,
อา
no, never mind.
วุธสังหารนะ ครับเป็น
Just more stuff for me to smash.
ตัวพ่นไฟได้ โอเคเราก็จะจัดการ
I'm going to have your head.
คนในนี้เอ้ย ยังไม่ได้โชว์ท่าเลยเนาะโชว์สักท่านึงโอ้โหเป็น Fury ด้วยครับเป็นชูมูโซจับขึ้นมาแล้วก็มงโอ้โห
You sure know how to fight.
ยังไงก็ ไม่ เบาแน่นอน
All right, who's next in line?
ของเรามีใครกล้าเข้ามาอีกล่ะ เราทำลายไปก่อนมันจะได้ไม่ยิงไฟออกมาจะได้หนีกันได้นะครับ เดี๋ยวเรียกม้ามาดีกว่า เหมือนม้าจะมาไม่ได้หรือเปล่าม้าวิ่งว่อนเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับตกใจหรือเปล่านะ ได้แล้ว หรือว่ามันอาจจะแค่ว่า มันเดินทางผิดกันหนึ่งโอเคเราจะอ้อมไม่ให้โดนไฟนะครับแล้วก็จะโอ้โหโดนหมด ดูเหมือนว่าเรากระโดดธรรมดาง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าเยอะ จัดไปตรงนี้มี2ตัวเต็มเลย จัดไปนะครับ จะหมดแล้ว หมดแล้วยังใกล้แล้วโอเคครับอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับเราจัดการอาวุธสังหารได้หมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นประตูด้านหน้าเปิดแล้ว
You're just as tough as I expected.
โอ้พวกนี้มันอึดไม่ เบาเลยนะเนี่ย
Now, let's see how you like the next step.
อย่างที่ข้าคิดไว้ งั้นมาดูกันว่าจะผ่านด่านต่อไปได้ไหมโอ้มีแอมบูชครับทับหนุนไอ้ทับซุ่มทับซุ่มชอบพูดผิดเป็นทับหนุนตลอด เฮ้ยมีทับซุ่มเต็มเลยเดี๋ยว
Impressive,
นะ
Dian Wei.
โอเคเราจะต้องใช้พลังของเราในการ
Your strength is to our forces.
หลบหนีออกไป โอ้โหดูเวียงเข้าไปโอ้โหลอยได้
Curse Zhang Xiu for sending all of these men here.
เทพเทพ ครับ เฮ้ยพวก
However, it will take more than this to defeat me.
เตียวซิ่วนี่มันส่งทหารมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
Well done, Dian Wei.
ทำไง ดีล่ะ
A deed worthy of the legends of old.
นะครับไม่ต้องห่วง ท่านโจโฉข้า อยู่ที่นี่ท่านจะไม่เป็นอะไร นะครับ เมื่อข้าอยู่ที่นี่ตราบใดที่มีข้า อยู่
We've been separated from Cao Ang and Cao Anmin.
โอเค อุ้ย ตอนนี้เราแยก จาก
I hope they are okay.
โจงั่งกับโจอันบิน แล้วโอ้โหข้าหวังว่าพวกเขาจะปลอดภัย
They might be lost among these flames.
นะ
We have to save them.
พวกเขาอยู่ในวงล้อมของข้าศึกนะครับเราควรจะไปช่วยเขา โจงั่งหรือว่าเฉาอังนะครับกับโจอันบินหรือว่าเฉาอันหมินนะครับก็จะเป็นลูกของโจโฉนะครับแต่ว่าทีนี้คือจะบอกว่า ตามประวัติศาสตร์นะครับ คือลูกสองคนนี้นะครับไม่ใช่สองคนนี้เสาอันหมินกับเสาอังนะครับ เสาอันหมินกับเสาอังโจอันบินกับโจงั่งนะครับจะเสียชีวิตที่นี่ดังนั้นเพื่อไม่ให้ปลดล็อกดาวทองหรือว่าภารกิจที่เป็นอุดมคติ ก็ผมจะต้องปล่อยเขาให้เสียชีวิตที่นี่นะครับ อาจจะดูชั่วร้ายหน่อยแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะ ลูกของท่านโจโฉนะครับท่านหลานทั้ง หลาย
They've got some dangerous swords. I better focus on defeating the one controlling them.
เราก็จะพาท่านโจโฉนี้อย่างเดียวโอ้โหรู้สึก frame rate ตกนะครับตรงนี้ โอเค เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์เยอะมากตรงนี้ไป ข้างบนมีอะไรอีก นั่น มาครับ เดี๋ยวมีเครื่องยิงอยู่ บาลิสต้าครับ เครื่องยิงธนูอีกแล้ว นะครับโอ้รู้สึกว่าจะถึกเหมือนกัน เอ้ยมันเหวี่ยงมาแล้วมันเหวี่ยงมาแล้วมันเหวี่ยงมาแล้ว เดี๋ยวป้องกันดีนัก โอเค เหวี่ยงเลยไถเลย
We weren't clever enough to overcome this threat.
โอเคพวกเราเก่งพอที่จะ เอาชนะกับดักตรงนี้ได้ หมายถึงว่าตรงลูกหลานเขานะครับ
This appears to be as far as we go.
เขาก็แบบปลุกใจทหารของพวกเขาแต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังเจอศึกหนักนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ รีบไปช่วยเขาก็จะ
I'm going to have your head.
เสียชีวิตแต่ว่านั่นแหละตั้งใจนะครับ เอามาจับมะมงอีกนี่แน่นี่แน่สามที สามทีก็จอดแล้วไอ้น้องเอ้ย อย่ามายุ่งกับเราสิ
Impressive, Dian Wei. Your strength is a boon to our forces.
นี่กองกำลังของ พลังของเจ้าจะเป็นผลดีต่อกองทัพของเราเลย น่ะ
You sure know how to fight. All right, who's next in line?
เอาละมีใครกล้าเข้ามาอีก เราเรียกกำลังใจอย่างดีเยี่ยม ตะโกนไปทีเดียว ทหารศัตรูกลัว
Dian Wei,
หมด
you have come to aid me in my troubles.
เอามีลมอีกครับโอ้โหเจอลมทำไงดีไปไม่ได้เอ้ย
Look at all of these traps. We need to proceed with caution.
เดี๋ยวนะ โอเค ต้องระวังแล้วก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังครับรู้สึกว่าลมมันจะพัดมาแล้วก็
Trap was worthless. They're stronger than I expected.
จะหยุดไปนะครับเราก็จะรีบข้ามได้เปล่าไม่รู้นะไม่รู้ทันป่ะนะ ทันอยู่เพราะว่าข้างล่างไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่อยากตกลงไปหรอก โอเคตรงนี้จะมีทหารคอยป้องกันอยู่นะครับแล้วก็น่าจะจัดการตัวนี้แล้วก็ลมน่าจะหยุดหรือเปล่าไม่รู้นะ จับมาเวียงอีกรอบนึงโอ้โหท่านี้มันแบบมันดีมากเลยนะนี่แน่ อุ้ยข้างหลังก็สะท้อนครับออร่าเราแรงมาก โอเคโจโฉอยู่ไหนแล้วท่านโจโฉอยู่ด้านล่าง จมน้ำอยู่ไม่เป็นไรเราบุกไปก่อนก็ได้ เพื่อ เหมือนกับเคลียร์ทางให้นะครับ เดี๋ยวนะ boost speed ไอ้ boost attack ก่อนปึ๊บโอ้มา แต่มัน boost แค่ช่วงเวลาจำกัดนะครับก็น่าจะคล้ายๆกับทหารที่มีพลังเยอะๆหมายถึงขุนพลที่มีพลังเยอะๆอย่างเช่น สุยห่วงหรือว่าซีหลงนั่นเอง เอามา ประตูเมืองอยู่ตรงนั้นเรากำลังจะหนีได้แล้ว
You'll soon regret coming out here alone.
เอาดาบใหม่มาบ้าง เอาดาบนี้มาบ้างโอ้ยแต่ดาบนี้เสียเปรียบ ไม่เป็นไรเสียเปรียบก็เสียเปรียบไปนี่เราสู้ได้นะ
Great strength.
มีตัวหนึ่ง
I'm pulling back for now.
จัดไป เรียบร้อยครับ เหลืออะไรอีกใครจะกล้าเข้ามาอีกไหน เข้ามาให้หมด ไม่กลัวมีบาริสต้าอยู่อันหนึ่ง จัดการบาริสต้าก่อนนะครับ เฮ้ย เหวี่ยงมาหมุนมาไม่เจอเราหรอกนี่แน่พังก่อน เจอใครอีก นะ โอ้ตรงนี้ เฮ้ยไฟมันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้แย่แล้วทำไงดี เดี๋ยวไปรับท่านโจโฉก่อนท่านโจโฉตรงนี้ปลอดภัยแล้วท่าน ออกมาได้เลยท่านเชิญตามเข้ามา มาแล้วมาแล้ว หลบหนีออกมาได้สำเร็จนะครับ ท่านโจโฉ นี่เสี่ยหัวตุนนะครับแฮหัวตุน เฮ้ยโอ้โหนี่แน่ บังอาจนะครับ นายท่าน โอ้โห เราก็รับ damage แทนหมดเลยนะครับเราเป็นตัวแท้ง โอเค ตามบันทึกที่เขาบันทึกไว้นะครับเตียนอุยนี่โดนธนูแทงเป็นเม่นเลยเขาบอกไว้งั้น เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกท่านมันแค่นิดหน่อยนะ ข้าดีใจที่ได้เห็นพวกท่านมารับท่านโจโฉกันพร้อมหน้าแบบนี้นะเอาล่ะทีนี้ตาพวกเราแล้ว เฮ้ยเจ้าอย่าโง่สู้กับพวกมันดิเจ้าบาดเจ็บอยู่นะ เส้นทางของท่านไม่ควรจะมาถูกหยุดไว้โดยพวกนี้นะ มาเถอะ อย่าบังอาจมาแตะต้องนายท่านของข้าได้นะ โอเคครับเราจะ ปกป้องชีวิตของนายท่านโจโฉของเรา
Your wounds require immediate attention.
มามีกัวเจียมีกุยแกมาด้วยครับ
We must finish this battle quickly.
โอ้ บาดแผลของท่านนี่ต้องได้รับการ รักษาอย่างเร่งด่วนนะท่านเตียน
Judging by the flames,
อุย
I assume Zhang Xiu is hiding in the west.
โอ้ แล้วก็ เมื่อดู จากทิศทางของไฟแบบนี้นะครับรู้สึกว่าเตียวซิ่วจะอยู่ทางตะวันตกนะ
First, we must deal with the enemies outside the castle.
เราก็จัดการทหารข้างนอกก่อน
Dian Wei, you have come to aid me in my troubles.
มาเลยไอ้พวกนี้นี่บวกพลังก่อนรู้สึกว่าขวานจะมีพลังพิเศษคือเมื่อสวิชมาปุ๊บเปลี่ยนอาวุธมาปุ๊บก็จะได้ boost attack ด้วยนะครับ
You are no ordinary fighter, now are you?
รวมถึงถ้าไอ้ X attack ของเตียนอุยก็ boost attack เหมือนกันนะครับก็คือไม่ว่าจะเปลี่ยนอาวุธมาหรือว่าจะกดท่า strong 2 ครั้งก็ได้ boost attack เหมือนกันนะครับอุ้ยดวลดาบดวลดาบ ดวลขวานกันหน่อย เวียงเข้าไปนี่โอ้โหเวียงทีเดียวตายเลยโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากโอ้
Zhang Xiu must have a reason for remaining in his castle.
โหลุงนี้ใช้ท่านี้บ่อยๆ
We should observe things before recklessly plunging in.
เตียวซิ่วต้องมีเหตุผลนะครับ ที่ยังอยู่ในปราสาทไม่ยอมไปไหนนะครับ เราตรวจดูให้ละเอียดก่อนดีกว่า ไปดูกัน บังอาจ เราต้องเข้าไปค้นหน่อยแล้วหน่อยวางแผนอะไรไว้ รู้นะอีนั่นเจอแล้วเจอตัวจนได้ มาเจอกองทัพของหลิวเปียวครับหรือว่าเล่าเปียวเฮ้ยนี่มันเป็นทหารสอดแนมของเล่าเปียวเหรอนี่
He is working with Zhang Xiu to attack us.
ก็เป็นไป ได้มีเหตุผล อยู่นะครับ วางแผนร่วมกับเตียวซิ่วในการจัดการพวก
That means Liu Biao's main unit is already on its way.
เราเหรอ งั้นแปลว่า
Zhang Xiu is just trying to buy himself some time until it arrives.
กองทัพของเล่าเปียวก็ จะ มาทางนี้อยู่ แน่เลยเพราะว่านี่มันเป็นทหารแนวหน้าของเขา โอ้เตียวซิ่วแค่ซื้อ
As such,
เวลา ไว้ถ่วงเวลา
how about we set a trap for them instead?
ไว้นะครับ เฮ้ย
One that will take out Zhang Xiu and his reinforcements at the same time.
อ้าวงั้นระวังกับ ดักล่อพวกมันดีไหมนะ ครับ แล้วก็ล่อเตียวซิ่วมาพร้อมกันเลย ดีไหมนะครับทัพหนุนเรามาแล้วนะครับ เขาบอกให้เรายึดป้อมพวกนี้นะครับจนศัตรูมานะครับเรายึดมาแล้วนะครับ เราจะยึดอีกเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคครับ เราจะรีบมายึดนะครับ
It's Cao Cao's forces.
มา
How did they find us so quickly?
เราจะล่อพวกมันมา หน่อยแน่บังอาจ มา
You're really doing well out there.
รวมหัวกัน สู้อย่างนี้ได้
I expect nothing less from you.
ไงรวมหัวบุกมาโจมตีเราอย่างนี้ได้ไงเรา ใช่ไหมดีนะที่มีท่านกุยแกคอยบอกแผนการอยู่ ท่านกุยแกเป็นคนที่อายุน้อยแต่ก็ ฉลาดไม่น้อยเลยนะครับ อายุน้อยแต่ฉลาดเยอะนะครับ จัดไปอุ้ยชนกำแพงมาเลยตัวสุดท้ายแล้ว ป้อมสุดท้ายที่เราจะยึดไว้เป็นฐานที่มั่นเพื่อหลอกล่อศัตรูนะครับหลอกล่อศัตรูมา
Let's get this fight started.
เอาละเรายึดป้อมได้หมดแล้ว ต่อไปก็รอทหารของพวกเราเข้ามาประจำการในป้อมนี้ นะครับ เข้ามาเข้ามา โอเคดักซุ่มรอไว้ก่อน เช่นไร นี่เรารอเขาอยู่ท่านหยีจิ้นนะครับอีกิม โอเค เราดักซุ่มหมดแล้วนะครับ
Okay. Keep your men hidden.
โอเคพวกเราต้อง
That should finish our preparations.
หลบซ่อนไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะ แผนการเสร็จสิ้น
We are ready to fight.
นะครับ น
Master Zhang Xiu, now is the time to take the offensive.
ี่ พวกเราพร้อมแล้วท่านเตียวซิ่วนะครับทหารของเล่าเปียวมาแล้วนะครับทหารของเล่าเปียวมาแล้ว ดีมากเปิดประตูได้เลยเดี๋ยวท่านเล่าเปียวจะเข้ามาสมทบกับ เตียวซิ่วเองอะไรอย่างเงี้ย นะครับเปิดประตูให้นะครับตรงนั้น เตียวซิ่วโผล่มาแล้วนะครับเอ้ยดูเหมือนเมื่อกี้เตียวซิ่วจะเป็นคนพูดเองนะครับเราพูดท่านทำไม <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
Of our scouts.
มีกองทัพดักซุ่มเหรอเนี่ยนะครับเขาเห็นแล้วละว่าเราซุ่มเขาอยู่นะครับจัดการเอาคืนบ้างแหมมาซุ่มเราเราซุ่มคืนบ้างเป็นไงล่ะ
Right into our trap.
ศัตรูติดกับพวก เราแล้ว
Rush in and destroy them.
บุกเข้าไปจัดการพวกมันกันเถอะ มาแล้วนะ ครับ
I shall return after reviewing my
เจียซุยหรือว่า กาเซียงที่เป็นที่ปรึกษาให้กับจาง ซิ่วหรือว่า
Continue working hard to set a good example for everyone else.
เตียวซิ่วนั้นก็อยู่ ข้างในปราสาท นั้น เราบุกเข้าไปจัดการมันเลยกันพร้อมๆกันไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะช่วย ทหารของพวกเราตรงนี้ก่อนนะครับ สัก 2-3 ทีก็น่าจะตาย เปลี่ยนอาวุธมาขอ boost speed ไอ้ boost attack หน่อย จัดไปนะครับ
I must fall back.
เรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่ง เสียเปรียบก็สู้ ไป เรียบร้อยบุกเข้าประตูเมืองไปจัดการพวกมัน โอเคครับ โอ้โห ตรงนี้น่า มากเลย
You're going to face me. Step forward.
ป้า มา ขอหน่อย ขอหน่อย โมโหแล้ว ข้าขอใช้แบบเรชหน่อย
Back for now.
เวียงเข้าไปเลย นี่เวียงเลย เวียง เวียงทะลุประตูเมืองเข้าไปเลย ไม่ได้ <laughs> เวียงไปให้ได้มากที่สุด โอ้โห อ้าว จางซิ่ว เรียบร้อยแล้วครับ เตียวซิ่ว ยังไม่ทันอะไรเลยนะ
You're really doing well out there. I expect nothing less from you.
สุดยอด เลย เซียนอุยนี่เป็นทหารมือหนึ่งเลยล่ะ นะครับ เป็นหนึ่งในทหารเก่งๆของโจโฉเลย มีรองเท้าแล้วเราก็รีบวิ่งเอาเลย เพราะว่าม้าวิ่งช้ากว่านะครับ เป็นม้าระดับเริ่มต้น วิ่งทางไหนดีซ้ายขวาก็คงเป็นซ้ายอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว เลือดยังไงก็ฟื้นได้แค่ครึ่งหลอดนะครับ โอเค เพราะว่าเราบาดเจ็บอยู่ไง เราโดนธนูเต็มตัวเลยเจ้าหน้าเป็นเม่นแล้ว นะครับ นี่แน่ เอาพวกที่มีชื่อ เอาพวกทหารมีชื่อ เป็นแคปเทนก็จัดการไปหน่อย เราจะเอา item drop จากมันนะครับ เผื่อจะมี เฮ้ย จริงๆก็ไม่จำเป็นนะ บุกเข้าไปได้เลยนะครับ มาอยู่ไหน มาค่ะอยู่ไหน มาค่ะ ติดทหารอยู่ข้างหลัง อ้าว มีกองทัพอาบาเลส กองกำลังยิงธนูมาอีกแล้วนะครับ มีทัพซุ่มอีกแล้ว จริงๆฉากนี้มันจะไม่ได้เข้ามาบุกกลับเข้าไปสู้แบบนี้นะครับ จริงๆโจโฉคือบุกหนีก็คือหนีไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์เดียวกับตอนที่อ้วนเสี้ยวจะมาตีเมืองของโจโฉด้วย โอเคไม่เป็นไร เราจะฝ่าวงล้อมเข้าไปเลย อย่าได้แคร์ นะครับ ตรงนี้รู้สึกจะ ทำลายได้ปะ ทำลายได้ด้วย โอเค อาบาเลสนะครับ นี่แน่ โอเค เราไม่สนพวกทหารริ้วล้อนะครับ เราจะจัดการ กาเซียงหรือว่าเจียสุยนะครับ จัดการมัน โอ้ยเพิ่งเห็นนะครับ เราฆ่าไปเกือบพันคนละ สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย เราฝ่าวงล้อมเข้ามาได้แล้ว โอเคครับ จัดการแม่ทัพเลยดีกว่า มา
He defeated every trap I set for him.
พวกมันจัดการทุกกับดักของเราเลยเหรอ
I guess we have no choice but to resort to brute strength.
ไม่งั้นข้าจะใช้แผนการแบบนี้ไม่ได้แล้วข้าจะต้อง
Why would you fight all the way?
สู้ด้วยกำลังแล้วเหรออะไรเงี้ย
It is such a waste of effort.
มาขอกระโดดเราใช้ท่าเทพหน่อยเหวี่ยงเข้าไปเลยโอ้โหเหลือนิดเดียวนะครับขอใช้ท่าสุดท้ายในการมงหน่อย จับมามงจับมามงมงเข้าไปเลยนี่แน่น็อกเอาท์จัดการไปเรียบร้อย พอแล้วพอแล้ว
Allow me to ask you one question.
ข้าขอถามเจ้าอย่างหนึ่งสิ
Do you die now for your master?
เจ้าจะยอมตายตอนนี้เพื่อนายของเจ้าไหม
Or has your loyalty always been to yourself,
หรือว่าเจ้าห่วงชีวิตตัวเอง
to your talent and strategy?
ห่วงความสามารถของตัวเองมากกว่าล่ะ
Ha ha! That is quite the loaded question.
เป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆ
The latter.
ข้าเลือกอย่างหลัง
I've lived my life for my talent,
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น
my genius.
เพื่อความสามารถของข้าเอง
I could have done more, but I have no regrets.
จริงๆข้าหวังจะทำประโยชน์ต่อไปแต่ว่า
Come,
เมื่อมาถึง ขั้นนี้แล้วก็
I'm ready.
ฆ่าข้าเสียเลยถึงตายไปข้าก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว
Do it.
Very well then.
ก็ดีกาเซียง
Jia Xu,
งั้นข้าขอให้เจ้าใช้สติปัญญา
I ask that you use your talents in my service.
ของเจ้ามาช่วยข้าในการรบ
Are you serious?
เฮ้ยท่านโจโฉพูดเป็นเล่นน่ะ
Without Dian Wei,
เจ้าอย่าลืมสิถ้า เกิดเตียนอุยไม่ได้ช่วยข้าไว้นี่ข้าตายไปแล้วแน่ๆมันคงจะ
I would have certainly dead. Be ashamed
แย่นะถ้าเกิดว่าคนเก่งๆจะต้องตายไปอีกคนนึงอ่ะ
to waste such a talent. You fought most impressively, Dian Wei.
เจ้าสู้ได้เยี่ยมมากเลยเตียนอุย
You remind me of the legendary warriors of yore that I have read about.
ฝีมือของเจ้านี่ทำให้ ข้านึกถึงนักรบในตำนานที่ข้าเคยอ่านเจอในหนังสือเลย
I've got to say,
ข้าก็ไม่รู้จะพูด
I'm feeling a bit lightheaded.
ยังไงดีตอนนี้ข้ารู้สึกแบงค์แบงค์ไงไม่รู้
Hey!
เฮ้ยเตียนอุย
Dian Wei! Sorry, my lord.
ขอโทษนะนายท่าน
It looks like
เหมือนว่าข้าจะต้อง
I'm finished. Don't be ridiculous.
เจ้าอย่ามาพูดล้อเล่นแบบ นี้
I need you.
ข้ายังต้องการเจ้า อยู่
I need your strength.
กองทัพยังต้องการเจ้าอยู่นะ
I'm happy to hear
ข้าดีใจที่ได้ยินแบบนั้น
you say that.
จากปากของนายท่าน
Dian Wei!
ในฉากนี้นะครับก็โจโฉร้องไห้ด้วยนะครับเพราะว่าเสียใจที่องครักษ์มือหนึ่งอย่างเตียนอุยก็จะต้องมาเสียชีวิตอยู่ท่ามกลางสนามรบอันนี้เพื่อช่วยชีวิตก็คือเหมือนกับสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยโจโฉนั่นเอง โอเคครับหวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ